สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี หกแปด นะครับ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มในการทำคลิปนะครับผม สำหรับผลรัฐบาลไทยเมื่อวานสูตรไม่เข้านะครับผม ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม สำหรับฮานอยนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ยังอยากเข้ากลุ่มไลน์เชฟหนุ่มอยู่นะครับไลน์นะครับ ศูนย์แปดเจ็ด นะครับผม เก้าหกหก ห้าหกศูนย์ห้า นะครับ ฟรีนะครับผม ใครอยากเข้ากลุ่มไลน์เนาะ สำหรับโทรสั่งแคบหมูนะครับทำพรุ่งนี้นะครับ ส่งวันพุธ โทรนะครับ แคบหมู โลละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ศูนย์แปดแปด นะครับ หกแปดสาม หกสองแปดหนึ่ง นะครับ ใครอยาก สนับสนุนช่องหรือว่าอยากอุดหนุนช่องแคบหมูภูทรนะครับ ก็โทรสั่งได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราสรุปผลของวันที่ สิบหก กันก่อนนะครับ เชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ สาม ห้า แปด วิ่งรูดที่ ห้า กับ แปด นะครับ เน้น ห้า กาชาดออก สาม แปด หก กับ หนึ่ง แปด นี่ครับผมมาตัวเน้นเลยครับ หนึ่ง แปด ตั้งแต่รอบแรกเลยครับผม แล้วก็ หก แปด แปด หก ไม่มีนะครับผม ก็วิ่งรูด แปด มาเนาะ อันนี้ให้ แปด สาม ห้า มันออก สาม แปด หก ผิดตัวเดียว อันนี้ก็ สาม แปด หนึ่ง อีก โอ้โห เสียดาย ครับ ตามต่อของรอบพิเศษนะครับ ออก เก้า สอง เก้า กับ สอง ห้า ไม่มี มีแต่วิ่งรูด ห้า เข้านะครับ ให้ สาม ห้า ออก สอง ห้า ปกติออก เจ็ด สอง หนึ่ง กับ ศูนย์ สี่ นี่ครับ มา ศูนย์ สี่ นะครับ มา ศูนย์ สี่ เนาะ แล้วรอบ วี ไอ พี ออก หก สี่ สอง กับ แปด เจ็ด มา แปด เจ็ด นะครับ ตัวเด่นนะครับ ศูนย์มานะครับผม ศูนย์มา สามมาแต่ไปอยู่ข้างหน้า สามไม่เข้า ห้ามา แปดมา วิ่งรูด ห้า มานะครับ ครับผม เดี๋ยวตามต่อของวันที่ สิบเจ็ด เลยนะครับผม วันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ นั่งพักแล้วก็เลยทำคลิปให้เลยนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับผม เดือนสิบเอ็ดนะครับปีหกแปดนะครับ ฮานอย วันนี้นะครับ รวม สี่นอยนะครับ เด่นนะครับ เด่นที่สามนะครับวันนี้ สาม สี่ เจ็ด แล้วก็เก้านะครับ วิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดที่สามนะครับผม จับชุดนะครับสามสี่นะครับ สามห้า สามหก แล้วก็สามเจ็ดนะครับ สี่ ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่นะครับ ชุดเบิ้ลนะครับผมสามสาม สี่สี่ เจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะครับผม เก้าเก้านี่ไม่มานานแล้วเนาะ ชุดสามตัว เก้า สี่ เจ็ดนะครับ เจ็ด เจ็ด สาม สี่ สี่ สี่เจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ดหนึ่งหรือเปล่า สี่เจ็ดหนึ่ง สาม สี่ ห้า เอาครับผม ประมาณนี้นะครับแนวทางของวันที่สิบเจ็ดนะครับผม วันนี้มันจะมาพี่น้องหรือเปล่า สำหรับวันนี้วิ่งลูดที่สามนะครับ กับสี่ สามกับสี่เน้นสามนะครับสามสี่ มันจะมาพี่น้องไหมวันนี้ สี่เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าสาม ชุดสามตัวก็จะเป็น เก้าสี่เจ็ด เจ็ดสามสี่ ชุดนี้นะครับผม ชุดเบิ้ลนะครับผม สามสาม แล้วก็สี่สี่เนาะ ใครชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม เชฟหนุ่มก็ทำให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับก็ใครที่ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเอาเฉพาะตัวที่เราชอบนะครับไม่ชอบชุดนี้ที่เชฟหนุ่มจับอ่า ไม่ไม่ชอบชุดที่เชฟหนุ่มจับสามตัวให้ก็เอาสามตัวนี้มาจับเอาเองก็ได้ แต่วันนี้ชุด เก้า เก้าหนึ่งสามนี่ไม่มานานแล้วเนาะเดี๋ยวเขียนมาให้สักตัวดิ เก้าหนึ่งสามชุดพิเศษ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางครับไม่ชอบก็ผ่าน ครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับ